จะไปทางไหนวะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นี่นี่ชนบทมาอีกแล้ว
มีดอกไม้อะไรมั่ง
เห็นปะ
อันนี้เป็นหมออยู่นี่นี่
ในนี้ พี่สาวยายนี้เด้อมาส่งไอ้โมเพิ่นเขา หาหมอพาตัดตา <laughs> เวลานั้นยายนี้ก็สิ ไปเรื่องธุระไฟฟ้าจ้าเดี๋ยวเบิ่งเอาเด้อมีอย่างใดเนาะเบิ่งเอา นี่ตัดในนี่ตัว ในโรงพยาบาล <laughs> เบิ่งได้จ้า ถอยหน้าถอยหลังหยุดเขาบอกหยุดกันครับเขาบอกหยุดกันครับ บองชูโอชูรุซาวาเบียง บอนดีตะแบงตะแบงบอนได้อาโตโจมันว่า ยามยามเขาบริการ Hello, good morning, how are you today? I am fine. I stay Bangkok. <laughs> นี่นี่ชนบทเด้อเสียงใสๆมาแล้วเด้อ เสียงคงทีแล้วเด้อเสียงคงทีแล้วเด้อ อืมเสียงคงทีแล้วเมื่อนี้ เสียงใสๆแว่วมาแต่ไกลเพิ่นว่า อยู่กรุงเทพเด้อค่ะช่วงนี้อยู่กรุงเทพเด้อ พอดีมาส่งหมู่ พี่สายเขามาส่งมือหมู่ เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าไอ้ ไปไกลตรงนั้นนะ ไปส่งมาส่งหมู่หมู่ไอ้นั่นค่ะมาผ่าตัดตามาเลเซอร์ตา
โรงพยาบาล ผ่ามะเร็งพวกนี้
อืม อืม
เนี่ยที่มันเดินไปเขาเกณฑ์
โรงพยาบาลอย่างเนี่ย
โรงพยาบาลรามา
โรงพยาบาลรามาค่ะ
เนี่ยนั่นนะพุ่นอ่ะไล่ไปพุ่นอ่ะเนี่ยในขวามือเห็นบ่
อืม
ขวามือเนี่ย
พุ่นน่ะเจ้าเบิ่งเด้อเขายืนพุ่นน่ะ
นู่นเนี่ย เปลี่ยนลง วันนี้พุ่นอ่ะ
ก่อนเขาโอ้ยเขายืนเรียงกันเป็นแถวเป็นแนวอืม
นี่ โรงพยาบาลรามาเนี่ยไล่มาถึง
อืม
เป็นแถวหมดเลย นี่เห็นว่าจอดล้อหาผู้โดยสาร
เบิ่งเด้อในกรุงเทพเด้อค่ะยินดีพาส้มกรุงเทพเด้อจ้า พาส้มกรุงเทพเด้อจ้า อืมนี่นี่ก็จะไปพุ่นแล้วไปทางไหนอะ เรียกอย่างวะ ลาดปลาเข้าบ่
อืม ออกนี่ออกอนุสาวรีย์ชัย
ไป เขาจะไปนู่นไปไอ้อย่างนะ
นะไป
ไอ้อย่างวะเขาเรียกอย่างนะ ที่ไปเสียค่าไฟฟ้านวลจันทร์บ่
โนนนจันทร์
นวลจันทร์ค่ะแถวลาดนู่นฝั่งพุ่นนะคะคนละฝั่งเลย เบิ่งเด้อเบิ่งในกรุงเทพกันเด้อค่ะพี่น้องปองป่ายเอ้ย เกะกะเปล่าไปเต็ด
บอกให้ครับ
รถก็มีหลายอยู่เด้อช่วงนี้เด้อ รถก็มีหลายอยู่อืมแต่ก็มันก็บางไปหน่อย
เนี่ยโรงพยาบาลไง
อืม
โรงพยาบาลประเทศ
เนี่ยนี่โรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลพระเทพเด้อค่ะโรงพยาบาลพระเทพ
รามา
รามาเด้อจ้าโรงพยาบาลไหมเด้อจ้า
โรงพยาบาลใหม่
พอดีมาส่งไอ้หมู่เพิ่น ผ่าตา เลเซอร์เลเซอร์ก็เรียกเลเซอร์ตาเนาะแม่นบ่เรียกเลเซอร์ตา อืมเบิ่งเอาเด้อ ก็มีรถหลายอยู่รถก็ได้ นะเขาก็ทำงานกันปกติอยู่ได้ล่ะเป็นบางบริษัทแม่นบ่ บางบริษัทเขาก็หยุด ยังวุ่นวันวุ่นวันอยู่แต่ก็มันก็โล่งอยู่ค่ะตอนเช้าด้วยค่ะเนี่ย กรุงเทพกรุงเทพ กรุงเทพ Bangkok อะ Bangkok Today Bangkok มอเตอร์ไซค์นี่เพียบค่ะเพียบ ไปพร้อมได้ไปพร้อมได้ มอเตอร์ไซค์เพียบพร้อมเด้อค่ะ เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ นี่นี่จะบ่ให้เบิ่งหน้าอย่างนี้ดอกแค่นี้สิให้เบิ่งอันนี้เบิ่งอ่ะ เบิ่งพี่ชายขับรถเด้อนะ ปิดหน้าจมูกพร้อมเอ้ยคักขนาด นี่นี่ก็ปิดจมูกเด้อค่ะ ขนาดเห็นป่ะ นี่นี่ก็ปิดจมูกเด้อ นั่งนำกันก็ต้องปิดจมูกคือกัน ป้องกันไว้แม่นบ่อืม เห็นบ่จ้า เปิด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 อืมเบิ่งต่อข้างหน้าเฮานี่แหละ
วันนี้หิวข้าวยัง
เฮ้ยหิวยังไม่หิว
หิวข้าวจะพาไปกินข้าวมันไก่เอาบ่
อืมหิวเหรอ
บ่งั้นหรอก
นั่งนั่งบ่หิวไปทำธุระก่อน กินข้าวยังจะเช้าเลย
สองโมง
แต่ก่อนนิวแคลิโดเนียมันก็เกือบเที่ยงแล้ว ห้าโมงครึ่งโอ้ยังไม่หิวหรอกสิ หิวปะล่ะ
ไม่หิว
เออบ่หิวกลับมาค่อยกิน ชวนกันกินข้าวแต่เช้าเลยเนี่ย <laughs> บอกเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน รถก็มีอยู่แต่บอกมันบางไปหน่อยนะที่เนาะ
อืม
บอบบางไปนิดนึงรถล้านะ กรุงเทพเด้อค่ะกรุงเทพ รถติดกันอยู่ อันนี้โรงพยาบาลพระเทพมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดลเพิ่นว่าจั่งซั้น โอ้ยคนเขาน่ะเลี้ยงเป็นแถวพุ่นน่ะเขาตรวจ เขาทำงานน่ะ
ไปเสียค่าไฟฟ้านำบ่
ไปแล้ว โอ้ยจะเฝ้าไปพุ่นก่อน ทำธุระก่อน
ก็ที่นั่นแหละ
อืม มีเสียแล้วบ่
เอาเสีย
มีเสียแล้วบ่
อืม
ปุดปุดอ่าไป พุ่นน่ะรถมอไซค์เพียบเพียบเพียบ อืม
อื
ถนนก็สิโล่งสักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องป้องไปเอ้ยเบิ่งเอา
ม
เกกาประเทศ ฮะ
อ๋อ
อืมเบิ่งเด้อ มันก็สิโล่งสักหน่อยเด้อถนนก็ได้
เนี่ย มุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยเด้
อืมอนุสาวรีย์ชัย พี่ชายเขาจะพาอย่างนี้ไปเบิ่งสักหน่อยอนุสาวรีย์ชัยเพราะว่านานแล้ว บ่ได้เบิ่งโอ้สิบปีแล้วมั้ง สิบห้าปีแล้วนึงบ่ได้เบิ่ง อนุสาวรีย์ชัยได้ มาสมสักหน่อยหนึ่ง ติกาบ่ติดเด้ เปิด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 หนึ่งเขาจะยื่นไปทางนี้ ถนนโล่งเลย <laughs> ถนนโล่งเลยค่ะถนนโล่ง ปลอดโปร่งนะคะ ถนนโล่งและปลอดโปร่งค่ะ
อันนี้ก็ โรงพยาบาลนะตำรวจทหารนะ
อันนี้โรงพยาบาล อันนั้นอาคารเฉลิม
โรงพยาบาล
พระเกียรติ
พระมงกุฎโรงพยาบาลพระมงกุฎ
อืมโรงพยาบาลมงกุฎ มันก็ใกล้ๆกันนะเนาะโรงพยาบาลเนาะ
อ่า ไปกันแล้ว
ลานพิธีก็อยู่ตรงนี้ว่าแม่นบอก
เมื่อกี้ได้ลาดพิธี
นะ
อันนี้ลาดพิธี
นี่ลานพิธีอยู่ข้างนี้วะ
ขวามือนี่
อืม เคยมาอยู่แต่ก่อนเนี่ยมาเยี่ยมเขา
โรงพยาบาลเด็ก วัดเด็ก
อืม
นี่จันทร์มาขอลูกอยู่นี่เลย
อืมลานพิธีอะ เอ้าแกบ่มีประกันในนั่นบ่ โรงพยาบาลในเอกชนบ่บ่
ร้อย รัฐบาล
เหรอ นี่นี่ลานพิธีอยู่ฝั่งนี้ค่ะนี่ลานพิธีเฮา
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลราชพิธีเด้อดิเห็นบ่
อนุสาวรีย์ชัย
โอ้แม่นแม่นแม่นฝั่งนี้แม่นถูกแล้วอยู่ฝั่งนี้โอ้เขาทำดีเนาะ
ทำไม
เนี่ย
ทำไมหมดเลย
เข้าไปเขาก็ตรวจนะคะ ปุ่นอาจจะเบิ่งได้ เข้าไปเขาก็ตรวจได้ไหนเห็นบ่เห็นย้ามบนเห็นนั่นบ่น่ะเขาตรวจในเข้าไป อนุสาวรีย์นะคะ วิภาวดีรังสิต พญาไท
ออกซ้าย
พหลโยธินวาซานนี่นี่มา ถึงขนาดนี้เลยเด้อเนี่ยเมื่อนี้เด้อ มาส้มกรุงเทพนะคะ อืมบังนะ อ้าว สาธุสาธุอนุสาวรีย์ ขอให้ผู้ข้าโชคดี คิดอย่างขอสมความปรารถนาเด้อจ้าอนุสาวรีย์เอ๋ย
มาจอดหมดแล้ว
อืมอย่าเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
จอดรับผู้โดยสาร
คนก็บ่ค่อยมีเท่าใดดอกจืดจางไปสักหน่อยเด้ออืมจืดจางไปสักหน่อยนึง กูคนจะจางๆหน่อยรถลาก็บ่ค่อยติดเท่าใดดอก ปลอดโปร่งค่ะ ในกรุงเทพนะคะในกรุงเทพจะปลอดโปร่งนะคะรถเมล์ก็สิปลอดโปร่งเด้อค่ะเห็นบ่ อืม
พิธี
ปกตินี่ยิบยิบเลยเนาะติดกันยิบยับยิบยับเลยนี่
เดี๋ยวก็มาจอดอ่าปิดแล้ว
อืม
จอดตรงนี้ปั๊บคนเดินเข้ามาเขา
อืมปิดแล้วนั่น เขาบ่ให้คนเข้ามันบ่
ไม่เขา
คนเข้าโบงได้โล่งแล้วเนาะ เขาขึ้นเขาขึ้นมามาเมื่อกี้บ่แม่นบ่
งอ
เอาคนละทาง
นู่นเอามาจากบน
เอาคนละทางกัน
อ่า
พอดีมาส่งเพื่อนเพิ่นน้ำไปเขามาพา ไอ้เลเซอร์ตา เลยส่งเพิ่นเดี๋ยวเวลาหนึ่งก็มาหับเพิ่นคือเก่าเดี๋ยวเย็นนี้กับพี่ซ้ายก็จะไปทำธุระไฟฟ้าค่ะ เพราะว่าเขาจะอย่างเขาจะขึ้นเงินค่าหม้อกันอะไรอย่างก็ไม่รู้นี่นี่มีสองหม้อ หม้อ สิบห้าแอมป์สองหม้อจ้ะสองห้อง คอนโดสองห้องคืนสองห้อง วันนี้เย็นนี้มาทำธุระรับทรัพย์ก่อนเด้อ <laughs> รับทรัพย์รับทรัพย์ซะหน่อย ประชาสงเคราะห์มันนะวิพระวดีรังเส
ออกซ้าย
เจ็ดยังอ่า
สิบมาหมอชิด
รังสิตหมอชิดไปทางพี่ ทางเด้อเบิ่งบรรยากาศเด้อกรุงเทพกรุงเทพอ่ะ โอ้เขาอุโมงค์เด้อเขาอุโมงค์ มอเตอร์ไซค์เขาได้บ่อุโมงค์นะ เขาอุโมงค์ค่ะเห็นบ่โอ้สวยงามบ่อุโมงค์อ่ะ โอ้สวยนะ อุโมงค์ ทำเหมือนสไตล์เมืองนอกเลยนะ อุโมงค์ พระรามเก้า โล่งฮะถนนไม่ค่อยติดเลย ปลอดโปร่งปลอดโปร่งเลยค่ะ
นี่จะว่างๆ
อืมบางบาง บางแล้วบางเทื่อก็มีนะ
เราก็พอได้
อืมแต่เขาก็นั่งกันไม่แล้วแต่จะโชคจังหวะ
โยกได้
แล้วแต่จังหวะว่าแท็กซี่บางเทื่อก็เป็นจังหวะที่จะได้นะ
ปลาแดงมาขายแสนหนึ่งมา
เพราะ เพราะว่าไอ้นั่นไอ้
เอาเลยแหละคันนั้นน่ะ
เขาไอ้นี่เนาะมันบ่ จะเป็นปลอดโปร่งโล่ง เศรษฐกิจตกสะเก็ด ซื้อรถมันต้องมีเงินซ่อมน้ำ
โอ้ย
บ่แม่นซื้อเงินแสนหนึ่งซื้อรถเงินซ่อมบ่มีค่อยหามันบ่แม่นเด้อ ไปหากู้เขาอีกตายดากบานได้ที่เนี่ย เป็นร่มเป็นร่ม
อีหลอกจอกแจกจอก
เห็นบ่รถล้าบ่ค่อยติดเท่าใดเด้อเบิ่งเอาเด้อจ้ะ เบิ่งกรุงเทพกันเด้อค่ะกรุงเทพเด้อ
ซ้ายมือเนี่ยห้วยขวาง
ในห้วยขวาง
สุทธิสาร
เบิ่งเด้อเบิ่งกรุงเทพกันเด้อจ้า เป็นยังไงกรุงเทพกรุงไทย รถปลอดโปร่งมารถปลอดโปร่งบ่อืม บ่ค่อยไปติดเลยโอ้มีสามล้อปอกปอก ขึ้นมานำตัวเนี่ย มีสามล้อโอ้ยขน ขนอย่างเนาะขนก้นกล้วยไปปลูก <laughs> เบิ่งตึกนะคะมาส้มกันเด้อ กรุงเทพเป็นยังไงใครอยากฮู้อยากเห็นมาเบิ่งเด้อจ้า อย่าอย่าอย่าฟังข่าวแต่ลำลือกันหลายมาเบิ่งเด้ออย่างนี้ทำคลิปเนี่ยเบิ่งเอาเด้อ เออปลอดโปร่งบ่ อย่างนี้ทำคลิปไปมันย้อนแสงเนาะอืมย้อนแสงว่ะ ย้อนแสงย้อนแสงย้อนมาทางนี้หน่อยที่มันย้อนแสง เปิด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  มันก็สิเงียบจักหน่อย
เซ็นทรัล
อืมเส้นทัน
รัชดา
ใหญ่ โอ้ยนั่นรัชดา เอาแถวรัชดาแล้วบ่เนี่ย
พระรามเก้าพระรามเก้านั่นแหละ
อืม
เซ็นทรัลพระรามเก้า
ปลอดโปร่งนะคะ เอาซ้ำนี่นะเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปอย่างนี้นี่ก็จะติดปัดติดปัดต่อยคลิปต่อไปนะคะเอาซ้ำนี่นะขอมีโชคมีความสุขกันทุกคนเด้อเบิ่งคลิปนี้เด้อขอให้ร่ำรวยกันทุกคนเด้อจ้า เบิ่งเด้อเบิ่งกรุงเทพเป็นยังไงเนาะแม่นบ่โอเคจ้า